การจำลองสถานการณ์เหตุฉุกเฉิน กรณีเกิดเหตุอุโมงค์ถล่มขณะก่อสร้าง วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนปฏิบัติ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในระหว่างการก่อสร้าง เพื่อลดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่เกิดเหตุ การจำลองสถานการณ์อุโมงค์ด้านทิศเหนือ บริเวณหน้าอุโมงค์ฝั่งดาวแท็ก เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอุโมงค์พังทลายลง วิศวกรและหัวหน้าผู้ควบคุมงานที่อยู่ในเหตุการณ์ออกจากพื้นที่เกิดเหตุไปยังตำแหน่งที่ปลอดภัยเพื่อแจ้งเหตุ
กรวสองครับ safety อยู่กับกองวสอง ครับขณะนี้เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เกิดดินถล่มครับ ฝั่งดาวแท็กครับ
เมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้นไม่สามารถควบคุมได้ และมีความเสี่ยงต่อการปฏิบัติงานภายในอุโมงค์ จึงสั่งประกาศภาวะฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยกดปุ่มให้สัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน และใช้วิทยุสื่อสารแจ้งเหตุไปยังส่วนงานต่างๆ ขอสนับสนุนรถบริการเข้ารับพนักงานภายในอุโมงค์มายังจุดรวมพลด้านนอกอุโมงค์ พร้อมปิดกั้นพื้นที่ ห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกอุโมงค์ ตรวจนับพร้อมรายงานยอดจำนวนพนักงานผู้ปฏิบัติงานภายในอุโมงค์ณจุดรวมพล ให้ผู้บัญชาการเหตุฉุกเฉินทราบทันที เข้าพื้นที่เกิดเหตุเพื่อประเมินและสังเกตการภายในอุโมงค์ ผู้จัดการฝ่ายงานก่อสร้าง นักธรณีวิทยา วิศวกรควบคุมงาน เข้าพื้นที่เกิดเหตุเพื่อประเมินและสังเกตการภายในอุโมงค์ หลังจากเข้าประเมินและสังเกตการภายในอุโมงค์ ผู้จัดการฝ่ายงานก่อสร้างรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อผู้บัญชาการเหตุฉุกเฉิน และผู้อำนวยการเหตุฉุกเฉินทราบ เพื่อทำการวางแผนการระงับเหตุ จากการตรวจเช็คจำนวนพนักงานผู้ปฏิบัติงานในอุโมงค์แล้ว ไม่ครบหรือได้รับแจ้งว่ามีผู้ตกค้างอยู่ภายในอุโมงค์ ให้แจ้งรายงานไปยังผู้บัญชาการเหตุฉุกเฉิน เพื่อประสานทีมค้นหาเข้าค้นหาและช่วยเหลือทันที
อ่าแจ้งเกิดเหตุฉุกเฉินครับขอความช่วยเหลือพร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างภายในอุโมงค์ครับ ครับ
กรณีที่ไม่สามารถทำการช่วยเหลือได้ ให้ทำการขอสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าช่วยเหลือ
ชายหนึ่งรายนะคะเบื้องต้นข้างในมีอะไรคะ
หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยภายนอก เข้าสนับสนุนในการช่วยเหลือประสานงานผู้ที่เกี่ยวข้อง และกำหนดวิธีในการช่วยเหลือรวมกับทีมกู้ภัยงานอุโมงค์ภายใน หลังจากเข้าทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในลำดับต่อไป เมื่อเหตุการณ์สงบ และสามารถระงับเหตุไว้ได้ ผู้เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการดังนี้ ประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินณจุดรวมพล เข้าตรวจสอบและสอบสวนเหตุการณ์ณจุดที่เกิดเหตุ แผนการปฏิรูปฟื้นฟูณจุดเกิดเหตุให้กลับมายังสภาพคงเดิม และรายงานเหตุการณ์พร้อมทั้งจัดทำมาตรการป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ หากไม่มีการเตรียมความพร้อมกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินที่ดีพอ อาจทำให้ผู้ที่เข้าไปปฏิบัติงานในอุโมงค์ได้รับอันตรายถึงขั้นบาดเจ็บ หรือเสียชีวิต อย่างไรก็ตามควรดำเนินการฝึกซ้อมเสมือนจริง เพื่อที่จะทำให้การรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนั้นได้ทันท่วงทีและสมบูรณ์